พี่หลวง
โอ้น้อง
ทอดปลาอะไรอัน
โอ้พี่หลวงได้ปลาช่อนกับปลาดุกมาจากปากนังน้องจ้อยไอ้มาตึงเนี้ยพี่หลวงเอามาทำปลาแดดเดียวแล้วก็โตด
ไอ้น่ากินนะพี่หลวงนะ
เนี่ยลงเล่ตัวเดียวกาปันนี้ตากินข้าวกับพี่หลวงตัวเดียว
ไม่เอาพี่หลวงก็น้องไม่กินปลาช่อน
อ๋อกาไม่ปลื้อเดี๋ยวกันนั้นพี่หลวงขึ้นกินข้าวก่อน
กาตามบายตามบาย
ไอ้ วันนี้เหนื่อยกัน ตั้งป่ามาอีก เอ้ย ครับหวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องวันนี้พี่หลวงจงไปตั้งป่าเหนื่อยมาครับแล้วก็มาเล่กับข้าวพี่หลวงจงนะครับก็วันนี้พี่หลวงจงตอดปลาพี่น้องน้องใจให้มาจากปากปะนั่งกับปลาดุกกับดุกนี่ก็ดุกธรรมชาติกับแล้วก็ปลาช่อนพี่น้องเนี่ยพี่หลวงจงได้มาแล้วก็พี่หลวงจงแกงเลียงยอดส้มม่าวกับเปรี้ยวๆกันกับไม่มีปลาไม่มีไรกับพี่น้องเออแล้วก็น้ำจุบกับน้ำจุบย้ำวันนี้กว้านพี่น้อง แล้วก็มาเล่ปักนอกก้องพี่หลวงจงกับ แล้วก็พี่หลวงจงมียอดมันปูกับพี่น้องแล้วก็ลูกเกลือกับลูกเกลือลูกแดงพี่น้องเออแล้วก็ตัวปลูกับแล้วก็ จี้ลอมกับลูกเนียงซามานกับแล้วก็ลูกเนียงโอนกับปากกานกเก้ากับโอราป้ากับจี้เล่ากับไม่ต้องพูดไรมากพี่น้องกินข้าวก่อนแล้วกับพี่หลวงจงเหนื่อยแล้วครับ เก่งเลี้ยงก่อนว่ากับ เลยตากันนี่ อืม บ้านเลยพี่น้องชัดเจนเลยครับพี่น้อง ยวบยวบ อืม เละตะกับ ปลาช่อนพี่น้อง พี่หลวงเลยว่ารสชาติมันเหมือนบ้านเราไหมครับ อืมอืม อืมอืม รสชาติ รสชาติจะออกเค็มๆว่าครับ อืม ลูกเกลือพี่น้อง อืม อืมอืม อืม อืม ประกาศนกเก้ากับ อืม เคยตอดกับพี่น้อง อืม ลงเล่ปลาดุกนี่ครับ กรอบร้อยเล่ละครับพี่น้อง ตอดแองแก๊กเลยอะ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ อืม อืม เลยตะกับนี่ อืม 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 ยานป่าโอมกับ ป่าโอมนี่ก็เป็นยาพี่น้องเออ อืม อืม แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องหวัสดีครับผมหวัสดีครับ